นี่เลยค่ะกับรถเก๋งในราคาหลักหมื่นนะคะ ราคาเท่ารถมอเตอร์ไซค์แถมยังกันแดดกันฝนกันลมได้อีกด้วยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะเป็น Honda City 1.5 ZX ปี 05 สีเทานั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ กับ Honda City คันนี้นะคะ กระจังหน้าก็จะแบบเดิมๆแบบนี้เลย นี่ ดวงไฟเดี๋ยวเราขัดให้ใหม่แน่นอนค่ะ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ จะได้เป็นแม็กขอบ 14 นั่นเองค่ะ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยนะคะ ในราคาหลักหมื่นที่ลูกค้าสามารถจับต้องกับรถเก๋งคันนี้ได้เลย นี่ด้านหลังนะคะ สีเทาสวยมากๆ เดิมๆทั้งคันแน่นอน รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำนะคะ กับรถเก๋ง Honda City คันนี้ในราคา 69,000 บาทค่ะ ถูกมาก ภายในของเราจะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไปด้วยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รถปี 05 เกียร์ออโต้ค่ะ ลูกค้าในราคาหลักหมื่นถูกมาก นี่เบาะจะเป็นในส่วนของเบาะผ้าโทนสีเบจนะคะ ด้านหลังคือนั่งสบายและกว้างมากๆอีกด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องเครื่องยนต์ของเรานั่นเอง เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.5 นะคะ ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของตัวเพจรถนั่นเองอยู่ตรงนี้นะคะ ได้รับมาตรฐานจากมอก.อีกด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะน็อตเดิมเพจเดิมคันเดิมทั้งคันแน่นอนค่ะ รับประกันไม่มีชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับใครที่สนใจรถ Honda เก๋ง City คันนี้นะคะ ในปี 05 นะคะ ราคาอยู่ที่ 69,000 บาทค่ะ สนใจสามารถคอมเมนต์เบอร์โทรให้เอิญด้านล่างได้เลยค่ะ